โอละนอ ว่าโกโกสันโตโกนาคามโนกัสสโปโคตโมสีอริยเมตโย ว่าพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง จังว่าสาธุเด้อจังว่ามือ10 นิ้วข้าขอยกใส่เก่าทูลเกียรติเกศาไหวถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทานให้มาปกมาคุ้มให้มากุมมาเลียม ในคืน นี้ โอ้ ละนอ คนเอ่ย เอาละฮะนี่จังว่าสาธุสาขาก็นบน้อมเรียถวายบาทบังคมจากละปนมก่อนยกใส่สวมขวงหน้าจังว่าสาธุเด้อเทวบุตรทั้งหน้าเทวดาทั้งสี่ธรณีนาคนั้นนางน้อยเมฆลาท่านละพระอินทร์ผู้ฟ้าเป็นใหญ่ในสวรรค์ข้าก็ว่านะท่านอบกล่าวถึงทมทานอันใครใหญ่ก็เชิญมาสถิตทวนจักก่อนก่อนสอดแจงแจงข่าวผู้ที่รำนะสาธุเด้อคุณละเวดาอีกซ้ำพร้อมพระมารดาเรื่องล้นลังอาสวินตาพระอินทร์ยอให้ตาไลไลข่าคู่บาเจ้ากระบอมสุดนันลาเทวบุตรพร้อมผมมาลมกุศลแนวกับทั้งคุณพระแก้วแนวหนอมรกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดจุนและสกุลเทพราศีในตาไปทรงทำกาดเข่งขอนั้นละขอหาเล่นกาดหน้ากาสองมาให้มีฤทธิ์เดชกาปากว่าขากยับให้ถือใจคนมักมันหูเววห้องหาสะบองกองกาปัญญาใบไหลทางบ้านได้ออกจากกระเบากาทาเปียวแม่นละที่ลำปากเจ้าประวัติสัพพันตอนอาจารย์สอนสาวรามเดี๋ยวพลังนานปีไปได้ไปไว้ลองสอบประกอบโลกเยินปรันดมนี่ยกขึ้นย่อมาละบางเสียนสาธุเด้ออย่าได้มีบอนเปืนไหลเลียงเวียนมาอย่ามีข้าเลี้ยวได้ลวงไว้ไตกาเขาละจะพันละจะกากาทายันวนไปพระเบศเมืองหน้าบ่ให้มีสัก ต่างๆเหมือนเราจะเต็มใจน้ำอันลมลองในสมุทรให้พ่อปานเป็ดกุระเบิดคุณพ่อไฟพัดจะดังขึ้นหน้าบ่มีกระทบเทือนเขาสื่อใส่อ่างบ่ระเบิดทิมผ้ามั่งดินกระทาถมวันนี้ข้าเรียกร้องอัญเชิญฐานยาประชันดูอาจารย์นางลำอย่าดังคนนี้นะอุปมาคือมาละมาเวินไข่ทินอันละสกุลกูเกิดกระทาได้ดังไอฉันขอไหวอรหังสัมมาฉันขอไหวอรหังสัมมาโอยกมือขึ้นพระสารนังบังคมพอหลับประนมมือเดี๋ยวเชิญเด้อมาเดินให้มาตั้งอยู่กระสมองข้าบัดนาลำฉันขอไหวคุณกำคุณแห่งไตรปิฎกคุณครูบาอาจารย์ขอให้มายมโลกใส่เสียงเป็นเก่าคุณเป็นจ้าความโลกไปมือสอนที่สองให้มาเมืองดงน้องโตข้าบัดนาลำกับทั้งอินพุ่มกามให้มาสู้คำซอยขอให้เสียงลำก้อยพอประลมพัดไปมาตนพระสุทินกับถึงผู้ใจเต้าจนเสือและไปบานขอหลังให้มาบานบานตื่นตัวดังคนแข็งแรงอรหันตาไทยผู้ประแจงในขันขอให้เสียงลำนางกองเขียนนางกองเพราะบังฟ้าฝาดของเขาโอดนิรพันธ์คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์สอนให้เลี้ยงแต่มาพาคุณวังอย่าได้หวังความคิดซอเห็นหมดเกียงให้เสียงนางดังเขาทวารพมสมเสียไปก็รอน้อมนำขึ้นปัตตานีอยู่ในที่ปีเวียนหันคงขอบจักรยานอย่าได้มีคนหักจังมาชันกันจอเสียลำเสียงลำสอเสียลำเสียงลำสอย่อก่อนออกแข่งหาประเสนมาเปียว่ายังขาบ่กอง เอาละฮะนี่พี่น้องบัดนี้นับแต่ใจจากบ้านดันดุงเดินมาใจประสงค์หวังพบเพื่อได้มาเห็นหน้าเกิดแต่มาหวังพอแป้งหอดินดินแดงเกิดปานใดนะกะโบสายแข่งสารว่าเจ้ายอดกะเสมาพี่พังมาสารว่าเจ้ายอดกะเสมาโปรดเมืองคนสมพ่อตนนางมาพบว่าตกกะกินข้าวกะละหมุนแดงอยู่เยอะอย่างทางเขาทางนางสางทางละว่าสาวสาวสาวตะวันน้องปองเต้นสาวนางน้องสาวนางน้องสมประมุงมันแมงวังปฏิมาแปลกกระจายแกงทางฟ้าป่าหลงคงตาเอ้ยแกงมาไปเดินมาหลายยังเห็นนางลามเห็นละมาหลายผู้บอกว่าพันก่อครอบอะไรสาวนางน้องใจเราประสงค์ตั้งไม่จะได้แบกวันมาใจเราประสงค์หาพระเจ้าแม่แค่มาพร้อมถูกประสบประเสนบัวหอมนัวประสบังแม่นผู้วางยากสมทรงพระสว่างพวงเจ้าผู้สัทธากวงบทพระโกตั้งศาสตร์แล้วแต่เดินคืนคืนนางนานลามนางลาได้เสือศาสตร์ขาดหันใดก็บ่มีสมพ่อดังสมพ่อำเด้อละแม่นปีปีเชบะเลบ่มีเขาบ่กะเช้าในวังกะเศร้าคุยกูบ่เดียวคงกะเสมอได้ดูไป พี่ผลลูกคงไก่นั้นละไปลูกผลว่าจะเป็นของว่าสมสมสมพงเบาสมพงเบาเด้อละแม่นเล่นเล่น เล่นเล่นเล่นเลยบ่มีลามพี่ชัยลำเสียบ่หัวสาบาทตาจะผืนบนหอยก็ปล่อยคำก่อไปของดีมีคามอุดนั้นลามอดละบ่สื่อซ้อนสาเอาไว้พี่ลูกหาเลือเพนนั้นเลมเพนนั้นกะสิว่าเลอะไรแต่ตะโกเดเพยาบ่สมเลียงเพละหัวไทยเฮาใส่หรือว่าให้เสียบ่สมปาดละไปนะเพบ่สมทงลุงเอ้ยลุงอย่าบ่สมมือสั่นในห่างไว้แรงลุงเอ้ยลิงอย่าบ่สมมือไปลงงานกลางป่าป่านั้นลานป่าละเขากินเหล้าห่างคือกูงานแหงเสื้อสาดแห้งอุดละบ่ลำคู่คุ้ยแล้วโคสวยพออุ่นนะก็อย่าไปโทษทางตามเถอะได้บ่หายเป็นอาจจะลืมดวงนั้นอย่าสวัสดงานกันนานลานกันละจะได้เคียสับยะลมมาไปเคียควยยะกวยเอ้ยกวยกวยเอ้ยกวยโอปะเวยนางจากะเที่ยวมาสับเตียงก็ได้เดือกวยคนสวยสวยคือพี่ละผู้ดีคือพี่เสียบ่ได้แต่ละหรือน้องบ่ได้ อ่ะ อันนี้เกี่ยวหลายมันไม่ยากนี่ละพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาบ้านคันเข้ากะดีมเพิ่นว่าหมอลำก่อนสมัยโบราณขึ้นยกแรกแหกหมานไหวอ้อย่อคู่ยกที่สองเว้าน้ำพอน้ำแม่ยกที่สามเว้ากับครูต่อสู้แต่ว่าเมื่อนี้กาว่าสมมุติซะเลยว่ามาเดึกแล้วก็ฮอดยกที่สามรวบลัดตัดตอนเราเลยบ่ต้องเชื่อชาสันตัวอันนี้แม่แล้วก็สิเมียก่อนแล้วอย่าสเมียเด้อแม่เด้อใจเย็นๆหมอลำก็บ่ทันได้กินหอดข้าวดอกหมอลำบ่ทันได้กินข้าวหมอลำลำมาฮ้อนฮ้อนข้าวก็บ่ทันกินน้ำบ่ทันลงคอปาดว่าหมอลำเอ้ยหมอลำเอ้ยไปทางไหนอยู่เดี๋ยวนี้สั่งมานานลั่นใจแม่พ่อมาหอดแล้วจังสี่ก็เลยฟ้าวว่าต่อก่อน มาหอดแล้วฮ้อนฮ้อนจังกะก่อนอื่นมือ10 นิ้วของหมอลำการท่องกะขอกราบนมัสการท่านหลวงปู่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงเณรทุกลูกทุกองค์ที่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ว่ากะดีมาเมื่อนี้หมอลำการท่องกับหมอลำอมรินทร์ปากคมการท่องนี่การท่องใดเคยมาบ้านเฮาประจำตั้งแต่น้อยๆอยู่จะว่าเฒ่าแล้วก็บ่ทันเศร้าลำ ท่านหลวงพ่อเจ้าคณะเฮาบ่เป็นหยัง เอิ้นผู้อื่นบ่ได้ เอิ้นผู้อื่นเขาแต่ค่าจ้างพะนะเอิ้นเท่าการท่องนี่บ่ได้เสียค่าจ้างพ่อเม็ดเลยพะนะเราให้งัวเทละโตสองโตกะจูเมียเลยพะนะ อ้าวเมื่อนี้เป็นยังบุญยังคุณจังมาพ่อหน้าพ่อตายี่พ่อยี่แม่พี่น้องบ้านเฮาจังได้กล่าวว่าสวัสดีพี่น้องที่เคารพทั้งหลายตัวฉันขออภัยกะแข่งการลำฟ้อนฉันได้มาลำย้อนบนเวทีก่อนเดียวพี่น้องยืนเป็นแถวกับทั้งนางสายลายฟังข่าวว่าโบลำก่อนตั้งแต่สิจำฉันขอกราบประนมก่อนขอวิงวอนวันท่าคณะสูงองค์เจ้าหลวงพ่อปู่พ่อเฒ่าสามเณรน้อยนมตลอดซุ้มพ่อเฒ่าผู้คุณโลนเกิดนานผู้เป็นพ่อแม่บ้านเขาวัดจำศีลแม่ยายดีแม่ยายดำผู้เพิ่นมีคุณล้นเพิ่นเกิดโดนนั่นแล้วหลายปีจนแก่ผู้เป็นพ่อแม่บ้านหลานน้อยว่ากราบคุณพ่อกำนันผู้ยืนอยู่ทั้งปุ่นผู้ปกครองทองทีมพ่อผู้ใหญ่กะดีกับพ่อคู่ผู้หัวไพ่ให้ไว้แก่หลาน สารวัตรหมู่บ้านพ่อแพทย์พันตำบลประดมมือทุกคนกราบก่อนว่อนไหวกราบเจ้านายหัวหน้าบังคมสันติราชเพิ่นมีอำนาจกาละมาเพว่าซอยงานหน้าที่เพิ่นต่อต้านกำจัดทุกข์บำรุงสุขปลุกหัวใจประชาชนซื่นบ้านเมืองบ้านนายทหารผู้เพิ่นมายามบ้านชมงานได้เพียงฉันขอสวัสดีขอให้พี่ให้อายได้ดาวแย่งว่าใส่ข้อย่างไปใส่กายพ่อสาวสวยเป็นครูเด้อพี่เด้อเว้ากับไผก็ให้ได้เมียซ้อนกอดนอนประนมก่อนต่อท่านพ่ออาจารย์ศึกษาใหญ่ผู้เพิ่นซอยชาติไทยให้เจริญก้าวหน้าหลานน้อยว่าอ่านเรียนไหวให้เบิดให้เพียนไหวผู้ซอยให้เพิ่นมีเงินเดือนให้ได้เลื่อนตำแหน่งให้ได้ไปทุกมุมทุกแห่งพ่อปลัดผู้ช่วยอำเภอให้ว่าหงเฮืองไหวให้เบิดให้เกียงเท่าแก่ใหญ่เงินไหลไหวอาตีอมวยอึมซิมฮอดหนามานักศึกษามีความรู้ม.3 ม.4 ม.6 7 8 5สูงสั้นว่าฝ่ายเรียนขอโทษเด้อหมู่เพื่อนยาสะเฝ้าติดเดือดเลื่อนห้องมาดาสาวแม่ค้าบอกสมขนมกล้วยว่าหุ้งก่อนเมื่อนี้ได้มาพ่อบุญใหญ่คนไหลลำอยู่บนเวทีขาดเขินเอาไว้ให้ลำขึ้นไม่ข้อยังบ่ท่านห่อนก่อนดีบ่ท่านปล่อยหากบ่คอยเราไปน้องการลองมาเรื่องลำยาสะเฝ้าปักปั๊มโปรดก่อนคุณขาอภัยฉันหลายๆปัวเทเงาความรู้ฉันยังบ่ทันห่วงท่านฝืนฝนหน่อไม้ ไพี่น้องบ้านคำเขาเอ๋ยหาเธอก่อนนอบ่ได้ อภัยขา ผัวว่าก่อนผัวฟังเด้อ โอ้ น้อย ละนา จะเป็นเพิ่นไหวควงไหวงาม ผู้บ่าวเมดบ้านมีผู้เดียวเนี่ยละมาเฝ้า <laughs> ผู้บ่าวเก่าหมอลำก้านทองเอาเป็นนางบุญนางคุณเด้อพี่เด้อจังใดก็บ่กล้ารับรองโตคือเก่าแล้วล่ะแม่นลำจนว่าเฒ่าปานใดกับลังเทือมันก็ดีลังเทือมันก็สวมเพราะฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้ก็เลยบ่กล้ารับรองโตเด้อแม่เด้อแม่ยายศรีมาไปแล้วว่าไปอาบน้ำบ่แม่นนอนหลับเลยแล้วติโอ้ย คอยเราถือแม่ยายศรีตัวอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ เอามาเด้อแม่ศรีเด้อเฝ้ามา เอาผู้กินข้าวแล้วก็ยับมาพี่ทั้งพี่ได้มาป้อนใส่กันบ่ลำโดนดอกเพิ่นหลวงพ่อว่าบ่ให้ลำโดนแต่นี่ฮอดแจ้งพลพะนาวาแจ้งย่ำใดพลจังเศร้าพะนะ เอาก็สิบ่ทำพิธีนำเพิ่นติมื้อนี้เฮ็ดหยังล่ะสวดมนต์ติ แม่นทำพิธี มื้อนี้ในเนื่องในวาโลกาสเป็นวันแม่แห่งชาติมื้ออื่นบางมื้อเพิ่นก็เฮ็ดมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันที่10พุ่นละแต่เดือนสิงหามาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้บ้านเฮาเอาที่หลังหมู่ก็บ่เป็นหยังถือว่าเอาก่อนหมู่ได้จังเอิ้นหมอร้องหมอลำมาเสกซองสลองงานมาลำให้ผู้เฒ่าเบิ่ง เพิ่นหลวงพ่อว่า อันหมอลำมาลำให้ผู้เฒ่าก็บ่เอาหมอลำหนุ่มเด้ ต้องเอาเฒ่าๆซ้ำกันพะนะเป็นหยัง แต่ว่าสองแม่ข่อยได้ยินอยู่ซ้ำโอ้ยปีนี้จะมาเฒ่าไปตาตายเนาะพะแต่ว่าบ่ทันตาย <laughs> ลำคือเก่า จ้า ค่ะ โอ้บ่ตายบ่ตายโอ้ยพี่หยังก่อนนี่พี่หยังก่อนซื้อว่างเลย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่วรวิทย์เด้อคนรูปหล่อ ผู้บ่าวหมอลำก้านทองเพิ่นเอาเงินมาแถมให้เป็นเงิน8 บาท9 บาท10 บาทชิดฉลาดไข่งูจังมาให้มอมพนางสาธุเด้อพี่วรวิทย์เอ้ย คันแถมหมอลำมาแล้วให้คุณพี่นั่นได้เมียสามเมียสี่ซะเด้อพี่เด้อ โอ้ยบ่เอาดอกมาแล้ว อะไรโพดติเอาจังสีสักคุณพี่เอ๋ยแต่เจ้าในแถมหมอลำให้เป็นเงินผู้ละ10 บาทแปลว่าขาดจากเจ้ามาให้แก่ฉันเงิน10 บาทนี่สิบ่ใจไปใส่ดอกพี่วรวิทย์เก็บไว้เป็นควันถงกะหาไปเมื่อนานเงินของเจ้าเก็บไว้นานนั่นถ่าไว้เป็นมูลของลูกคือสิคุณสิคำว่าพาให้ว่ามังมีพ่อให้แล้วตอนนี้สิได้ส่งพรกลับผลของเงินรางวัลแก่ฉันมานี่ให้สวัสดีด้วยขันรวยรวยขันรู้ลาบลาบชีวิตทางนั้นในเงินมันลอยกว่าปี เอาลอยเศร้าเนาะพี่วรวิทย์เนาะ สาธุเด้อพี่เด้อขั้นเจ้าแถมมาแล้วให้สมปองน้องพี่พี่วรวิทย์เอ้ย พี่พ่อรวิทย์เอ้ย เท่ายี่หลี จนเศร้ากินซุปบักมี่ ยังโง่โค้งเข้าใส่กันกับหมอลำก้านทองเด้อ โอ้ย เด้อ มองนั้นมันเขียนวัด
โอ้แม่นเฒ่าก็บ่เซากินเด้อซุปบักมี่แนวมันแซ่บอะ
เอ้
แม่นหยอดสายยางก็สิกินคือเก่านั่นล่ะ
อ่ะ อันนี้แม่นเบากับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องบัดนี้อ่านอวยหามองเศร้ามีแห้งหมอลำผู้ชายกินเขาแล้วบัดนี้แม่ยิ่งก็สิไปกินสะต้นบ่แค่เฮานั่นล่ะโอ้ยบัดนี้ มาพี่วรวิทย์มาฟ้อนใกล้ๆกันโลดหน่อยบ่หลายดอกมื้อนี้บ้านเฮาแคนแคนหาฟังยากอยู่เด้เนี่ย เอาลูกมาลูกมาแม่อย่าไปนั่งตบมือซื่อๆเขาเอิ้นว่าคนย่านผัวเจ้าเนี่ยเขาจังเอิ้นว่าคนบ่มีเมีย เจอของแท้ละมื้อนี้อย่าเมียนี่จากกันเด้อ หอด4 ทุ่ม คอยกะสิบ่ทันเมีย เจ้าอย่าลอยเมียนี่จากคัน4 ทุ่ม 10 นาทีคันเจ้าบ่เมียคอยสิเมียเองซะเด้อ เอาอันนี้พอเราจะเบาทอนมันสาก่อนเด้อลุงเบาทอนมันสาก่อนเด้อลุงเราก็ตรงก่อนหลังผัวฟังน้ำเนินนาน อันนาที่ดินไปหน้าข้างกว่าละวาตอนอินไปหน้าข้างกว่าละวาตอนเก่าหลังนอวัดนี้วัดนี้พ้องบ่ละวันเดินนะพวกละตะบ่ทำมันดังปาท่าคำกะละซับเดินสูงฟังวงในเล่าหมอแคนเข้ามาเจ้าเสาเลยบ่ได้ดูเสียไรเลยฟังไม่ฟังไม่ไปเลยว่าถอยนั่นนะ นั่นแล้วบุตรทางดังนำมาละว่าละคอยไหลมาบุตรทางตัวเขียนสายใหญ่ยาวเท่ายืนมีอะไรเดินนอละเมนเท่ากลางคอยโลกเป่าได้เก่งเข้าวันนอ อันมองสองข้างแก่ทางสัตว์ทั้งเด้อเมนสั่งวันยางเดินไปปุนละเท่าไว้สันเดียงไฟวันแก้วพ่อไปเจรวันแล้วโบถอยนอนว่าเกสาออกหาไว้บ่ละเมนกล้วยบุตรสำลีป้ากล้วยกล้วยแดงลงตังว่าโยสังย่อลุก ย่อลุก ย่อลูกเจ็ดลงมาตองไก่ละกันของไก่วัดนี้ว่าหลังพานนวลเราแหนมานั่นแหลมบุตรตังกะละวันนี้ในบานซอเซลเบิดสายฉากวันเหลวในตะวันสันมีเถาวันเครือหลวงจอกขุมเมืองตุนมีทั้งจากกลมโยงพงกะละขอไก่หักลุกโซโลใส่ลง ใส่ไล่ไล่ลงแก่ทันพ่อตังบอกจากกันอย่าละใส่ลงน้ำอารัญญาคือพระใหญ่ยาวเท่ายืนมีทั้งเงินทั้งคอยคอยไปฟังพอเดี๋ยวเบิ้งก่อจึงกะ กินตาวันเดินคอยเข็นทางนาสัตว์สร้างสิ่งในทินโตนวันมันมานอละมาโซโลลุงในสูงและเกณฑ์เป็นปางห้องมองไปสองทางอยู่น้ำสองขอบข้างมันห้องสองคนบินเข้ามาสู่ตนห้องบนว่าพาสา สาแล้ว
ครับสอยพี่น้องฟังสอย น้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบวี ไปน้ำท่วมซี่ปลาหมอเตียกสวดสวด
เออนี่จังสัน ว่า โตน้อย ละเข้านี้ตกไกลบ้านมากลางผู้โดสงามและเข็นพาตาดคืนบ่เคยพ่อกะสั่งดี ลังก่อนคือจังพี่ทรงสีเดใบแขนลังก่อนคือหมอแขนเป่าดื่มนอตามกล ลังกลคือคนป้อนลังก่อนคือคนป้อนลำแพนนอแอน แทนไหนนอนอแต่งไว้ มางามโกง แม่ ละกึ่งแม่นมางามโกงแม่ละกึ่งแม่ละคัก โอ้ย โอ้ย น้อ เอาให้เที่ยวฟังเด้อก่อนว่าแล้วซุ่มยุงถอนพอนตะละดูแลงตะวันแดงส่งเสาบางเขาหลับเรียงพากันพักในหลับละอยู่เถียงในทำเที่ยงคืนเดือดมาหวยบอกคืนน้ำหมอกในหันลมมาตะละภูเขาอย่างเมือนดังปืนน้ำดังขึ้นลมตองภูเขาทั้งพังเวลาเวินเวิน เวินเวิน เวินเวินเวินเวลาเวิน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 น้ำขึ้นเวินเวลาเวินเวินตะวันขึ้นมาเราเวินเวินขึ้น ขึ้นขึ้นเป็นขึ้นกันอุ่นเว้าทอนนั้นเว้าทอนนั้นสาก่อนเด้อลุงลุงก่อนหลังผู้ฟังมันเยินเยินก่อนหลังผู้ฟังมันเยินเยินไปหน้าเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อละนอหาแม่บ่ลุงแม่บ่ลุงสะเลเดินเตลุงดีไว้ บ่แค้นเด้อ
เสียงดีเสียงดีเนี่ยนี่